สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนนะครับ มาพบกับเต้ยจักรพงษ์อีกแล้วนะครับ วันนี้เราทำการแสดงที่วัดจำปาทองนะครับอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศหลังเวทีนะครับ ว่าตอนนี้เป็นจังใดกันแน่นะครับ ไปกันเลยครับ นี่เป็น โต๊ะพระนะครับ แล้วก็เป็นเต็นท์รวมศิลปินนะครับ นี่แม่เลิศนะครับ นี่อ่ะ นี่นะครับ บรรยากาศหลังเวทีก็จะประมาณนี้เลย วันนี้สถานที่ค่อนข้างที่จะแคบนะครับ สวัสดีเลขาครับ
อะไรเคลียร์เงินวันนี้เงินออก
ใครโดนหักบ้างนะ
เต้ยโดนหักเยอะกว่าเพื่อน
วายเต้ยไม่ตกสากสักวันนะ ยังไม่ส่งให้เลยเนาะ
ค่อยเอา
นี่ไง
ค่อยมาเอาวันรับ
นี่ยังไม่ได้ส่งให้เลย
เออ ค่อยมาเอาวันตอนมารับอันนั้น
เอา
โทรไปเพิ่นออกให้เลยนะลูก
นี่นะครับ นี่จะเป็นเต็นท์ของพระเอกเต้ยนะครับพระเอกเต้ยอยู่บ่เนาะ กอกกอกกอกเอาคือมีแต่เต็นท์คือบ่มีคน อันนี้เต็นท์พระเอกเต้ยนะครับ ไปกันต่อ อันนี้เพลงที่เปิดเพลงหัวหน้านะครับ อันนี้แดนเซอร์นะครับ นี่ล็อกหลังเวทีก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ อันนี้คุณครูกับ ทีมงานขนนะครับกำลังจัด ก็จะบรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวจะพาไปดู หน้าเวที บนเวทีนะครับเขาทำอะไรกันบ้าง นี่นะครับ อาจารย์คอนวอยของเรากำลังประกอบเวทีนะครับ ขึ้นไปไม่ได้นะครับมันอันตรายนะครับ ดูได้ประมาณนี้แหละ นี่บรรยากาศล็อกของพี่ๆแดนเซอร์นะครับ
สิ่งไหนเนี่ยขอพรในส่วนมาก อยากขอให้อยู่เย็นเป็นสุข อยู่ร่มเย็นเป็นสุขนี่แหละ อย่าเจ็บ
เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศงานนะครับ
อย่าไข้อย่าจน ให้ร่ำร่ำรวยรวย ให้เป็นมหาเศรษฐี อยากเป็นเศรษฐีมาบูชาโฉนดที่ดินเด้อ
บริเวณรอบๆวัดนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับ
มาบูชาโฉนดที่ดินถวายกับทางวัด
เป็น
ตารางวาละ1 บาท
บรรยากาศดีมากเลย
100 บาทท่านจะได้1งาน
อันนี้เป็นโบสถ์ของ
หรือ 100 ตารางวา
วัดนะครับ
ครับ หรือตามกำลังศรัทธา
บริเวณวัดนะครับที่เคยมาเล่นปีที่แล้วก็จะติดหนองน้ำใหญ่เลยนะครับแล้วตื่นมาบรรยากาศตอนเช้าคือดีมาก
ตามกำลังศรัทธาที่20 บาทก็ได้ 10 บาทก็ดีครับก็เป็นบุญเป็นกุศล
นี่นะครับเดี๋ยวจะพามาเบิ่งเด้อพี่น้องมีองค์ปู่พญานาคน้ำผุด
เป็นพลังบุญอันยิ่งใหญ่ ชีวิตจิตใจของท่านนั้นจะมีแต่ความสุขความเจริญเชิญเลยนะครับ
บักใหญ่ เลย เดี๋ยวพาเดินมาดูครับ
เป็นไรครับนั่นแหละ กับผู้ช่วยนั่นแหละถามได้จะทำบุญอะไรส่วนไหน จะทำบุญ
นี่พี่น้อง บรรยากาศดีครับพี่น้อง
ที่ดินครับนั่นแหละที่ดินอยู่ตรงนั้นแหละครับ
มีคุณพี่ตำรวจนะฮะ
เราจะได้เป็นเศรษฐีที่นาราคาที่ดินบอกทางเจ้าหน้าที่ผู้ช่วยจะได้เขียนชื่อให้
นี่นะครับบรรยากาศวัดจำปาทอง
บูชาโฉนดที่ดิน
พี่น้องปีนี้เพิ่นเฮ็ดดีคักเนาะ
ถวายวัด
เฮ็ดงามเฮ็ดดีคัก
ตารางวาละ1 บาท 100 บาทจะได้1 งานเนอะ
ปีว่าหันว่างามคักแล้วปีนี้แฮ่งคักกว่าเก่าพุ่น
100 บาทได้1 งาน
ของนาคราชเพิ่นว่าโอ้เห็นบ่ของใหญ่พี่น้อง
ครับสำคัญที่สุดครับที่ดินนี้
ผู้ใดอยากทำบุญได้ก็มาเด้อ
คำที่ว่าที่ดินนี่เนี่ย ถ้าหากบ้านไม่มีที่ดินจะไม่มีที่อยู่ที่ทำกิน
น้ำขึ้นเยอะมากเลยนะครับ
เราต้องบูชาโฉนดที่ดินถวายกับทางวัดไว้
โอ้ ขอเห็นขอยานเลยขอยานน้ำ
เป็นการ
นี่นะครับบรรยากาศสวยมากพี่น้อง
ขอบคุณ พระแม่ธรณี
ผู้ใดมีโอกาสมาเที่ยวได้เด้อครับวัดจำปาทองนะครับสถานที่ท่องเที่ยว
เราได้บูชาถวายให้กับเขตพุทธาวาส
ทางวัฒนธรรมอีกหนึ่งอย่างของอำเภอท่าบ่อก็วัดนี่แหละครับ
จะเป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ เหมือนหมู่มนุษย์ ครับหลายท่านหลายคนคิดดีมั่ง คิดไม่ดีมั่ง
นี่นะครับจะเป็นพานบายสีใบบวงสรวงนะครับ
ผสมประสานกัน แต่ มาเถิดครับ และให้มาทำความดีนี่ เราจะได้สุขีเมื่อตอนบั้นปลาย จงรวมน้ำใจที่ใสสะอาดเสียแรงทุนทรัพย์ ปฏิสังขรณ์
ย่างซ้ำนี่ก็เมื่อยละพี่น้อง
เราได้สร้างมณฑปเจดีย์นี้สิ้นสุดลงไป
นี่นะครับปีที่แล้วเวทีเราตั้งอยู่ตรงนี้
ให้ดูดีเหมือนก่อน
เต็นท์รวมศิลปินอยู่ตรงนี้นะครับนี่องค์ปู่
และคู่บ้านเมืองนอน เถิดพี่ป้าน้าอา
พญาศรีสัตนคราชนะครับ
ให้ลูกให้หลานได้กราบกันก้มไหว้ เพื่อชนะใจไทยนี้ทีเด็ด
ปีที่แล้วเราตั้งเวทีตรงนี้นะครับปีนี้ย้ายเวทีไปอยู่ฝั่งนู้นแล้ว
โลกจะได้รู้ไทยพิธีนี้เด็ดใจเด็ดเลือดเพชรรักชาติด้วยชีวา
ก็จะได้กว้างกว่าเดิมเนาะ
คุณแม่เอ้ย ลูกจะเป็นเมื่อไหร่จะเป็นเมื่อไหร่จอดตู้เลยครับ แต่ที่ดินเนี่ยสำคัญครับ
นี่นะครับก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆงานนะครับที่ผมพาไปเบิ่งนะครับบ่สิเป็นวัดหรือการขายของของอันนี้นะครับแล้วหรือเป็นบรรยากาศหลังเวทีนะครับ
มี ครอบครัวหนึ่ง ไม่มีที่อยู่ไม่มีที่อาศัย เกิดมีญาติ
ก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องได้เข้าไปดูแล้วนะครับ
ยากไร้เข็นใจจะพึ่งไปหาพระ
เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่ครับ
ก็มีพระท่านได้ตอบว่า